สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับบริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่กรุ๊ปนะครับแล้วก็กอล์ฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับก็มีตัวตนจริงๆนะครับซื้อรถเราก็มั่นใจได้นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีบริการส่งมอบรถนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับวันนี้นะครับรถที่กอล์ฟมารีวิวนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับเป็น Ford Everest นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า หล่อมากนะครับอ่าวันนี้หล่อมากๆเดี๋ยวก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วครับนี่ครับรถที่ก๊อฟมารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Everest นะครับตัวไทเทเนียมนะครับตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะครับเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับก็สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่าย หนึ่งล้านแปดแสน เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าเป็นสีพิเศษก็ขาวมุกกระส้มก็บวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับถ้าใครต้องการติดออฟโรดแพ็กเกจก็พวกใต้ท้องก็เพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับเบาะพาลินเพิ่ม หมื่น นะ อ่ะก็เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับรถสีดำนะฮะคันนี้แต่งนะครับใส่ชุดแต่งนะครับของ Victor นะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor แบบนี้นะครับตัวกระจังหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็น สีดำนะครับทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับฟอนต์ก็เลือกเป็นสีดำนะครับเพื่อให้มันดู ดูดูดุนะครับเมื่อตัดกับรถที่เป็นสีดำเงามันก็ดูมีความเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เถิบมานะครับที่ไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับสูงต่ำเป็น แอล อี ดี แยกแยกโคมกันอยู่ในโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ ชุดแต่งนะครับก็คันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับ นี่เป็น สีดำนะครับแล้วก็มี แถบแดงนะครับเพื่อให้ดูโดดเด่นนะครับแล้วก็ดูเท่นะครับดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะฮะ ไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีกรอบที่เป็นมุมนอกก็เป็นโครเมียมนะฮะ รถตัวนี้นะครับก็จะมี อุปกรณ์ที่เราเห็นข้างหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะครับอ่าจริงๆมันเป็นถ้าเห็นจากมุมด้านหน้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นหน้าสี่เนาะจริงๆมันจะมีอยู่ตรง ล้ออีกนะครับก็จะเป็นหน้าหกหลังหกนะครับเพราะตัวนี้มีระบบ ช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ มีกล่องนะนี่พวกนี้นะครับเป็นตัวกล่องเซ็นเซอร์นะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับก็ ด้านหน้านะใต้ตัว โอ ตัว อาร์ แล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งแล้วก็กันชนท้ายนะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านบนด้วยนะครับ กระเถิบมานะครับชุดแต่ง Victor เนาะนี่เห็นตัวกันชนที่เราครอบไปแล้วใช่ไหมมาอีกทีนึงก็เป็นคิ้วล้อครับ นี่คิ้วล้อเป็นสีดำด้านนะครับท่านใดต้องการทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็แจ้งได้นะครับนี่เซ็นเซอร์อีกจุดหนึ่งนะครับเราก็เว้าเก็บไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูงานนะครับเดี๋ยวไปดูต่อแล้วก็ดูงานกันไปก่อนเนาะ Victor งานดีขนาดไหน นะครับ ต้องบอกนะครับว่าสวยนะ Victor เนี่ยมันได้รับความนิยมอะเนาะตั้งแต่โฉมเดิมนะครับยันเปลี่ยนมาเป็นโฉมใหม่อยู่แล้วนะครับ สวย พวกนี้เลือกตัดสีตัดอะไรแจ้งได้นะครับ มาในส่วนของล้อนะครับล้อเนี่ยใช้ล้อเดิมนะฮะเป็นยี่สิบนิ้วนะครับสีเดิมด้วยแต่เปลี่ยนยางนะครับเป็น โตโย อาร์ ที สองเจ็ดห้าห้าห้า ยี่สิบนะครับ ได้รับความนิยมมากนะครับและดูนะ ชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดแต่งที่ใส่กับล้อเดิม ก็สวยแล้วอะนะครับใส่กับล้อเดิมก็สวยนะครับใส่กับล้อแต่งก็ได้นะครับเปลี่ยนยางอย่างเดียวกับล้อเดิมก็ยิ่งสวยนะครับอชอบแบบไหนเราก็ตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบนะครับอันนี้ก็เป็นแนวเป็นแบบให้ดูนะครับ ไบเทอร์โบครับก็สัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะเกียร์สิบ speed นะครับแล้วก็เป็นครีบระบายความร้อนกระจกตัวนี้ก็ยัง เป็นโครเมียมนะครับเพื่อให้ดูแบบหรูหรานะครับดูแบบดูมีสไตล์เนาะ ไฟเลี้ยวนะครับมีกล้องเนาะสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีไฟส่องพื้นนะครับราวหลังคาเป็นสีเงินนะครับคันนี้ไม่ใส่กันสาดนะครับ รถดำคู่กับฟิล์มเซรามิกสีดำเข้มมากนะครับมือเปิดรุ่นนี้นะครับเป็นแบบ smart key เนาะนะครับบันไดนะครับมีแถบสีเงินแบบนี้นะครับเพื่อให้ดู รับกับตัวล้อนะแล้วก็ตัวราวหลังคานะครับมันก็ดูโดดเด่นนะฮะไม่ทึบจนเกินไป ตัวขอบเนี่ยนะครับรุ่นไทเทเนียมเนี่ยมันเป็นโครเมียมนะฮะมันจะไม่เหมือนพวกรุ่นสปอร์ตที่เป็นสีดำนะช่วงล่างหลังนะครับเป็นหวัดลิงก์นะครับ ช่วงล่างหลังนี่เป็นหวัดลิงก์นะ นี่ ไม่ได้แค่สวยนะครับช่วงล่างก็ระดับพรีเมียมเลยนะฮะ ฝาท้ายนะครับตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ที่ฝาท้ายนี่มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีที่ปัดน้ำฝนมีไล่ฝ้านะ นะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature นะครับคำว่า Everest เป็นโครเมียมนะครับมีกล้องถอย นะฮะแล้วก็ชุดแต่งนะครับด้านล่างก็นี่นะครับ เป็น Victor นะครับ ท่อ คู่สองฝั่งแบบนี้นะฮะ มีไฟตัดหมอกหลังด้วยนะนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่แล้วก็ สี่คูณสี่นะครับ เปิดดู นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะแถวที่สามนะครับก็เป็นไฟฟ้าเนาะอันนี้เราไม่ค่อยได้เปิดกันนะมาเปิดดูกันบ้างนะครับก็เป็นตัวเก็บเรื่องของตัวแม่แรงนะครับแล้วก็ ช่องนี้ก็ไว้ไขปล่อยยางลงมานะครับ นี่ แฮนด์ฟรีนะครับก็ถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวก็สอดขามันก็เปิดปิดด้วยตัวของมันนะฮะ มีแอร์ด้านหลังนะครับมีแอร์ด้านหลังแล้วก็ มีตัวปรับนะครับเรื่องของพัดลมแอร์มี moonroof นะครับมี moonroof เนาะ อ่าระบบนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไป เบาะเนี่ยไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศนะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับพวกไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วก็จอหลังพวงมาลัยขนาด สิบสองจุดสี่ นะครับจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับมีระบบช่วยจอดสามระบบนะครับก็ จอดเข้าซองนะครับเทียบข้างแล้วก็ออกจากเทียบข้างให้ นะครับมีตัววัดลมยางนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะครับมีโหมดการขับขี่ด้วยกันถึงหกโหมด นะต้องบอกเลยว่าครบนะครับ ระบบนะครับตัวช่วยการขับขี่ที่มีมานะครับก็เป็น มีระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบ auto high beam นะครับแล้วตัวนี้ป้องกันไฟแยงตาด้วยนะครับเพราะว่ามันมันหรี่ที่เป็นหลอดนะมันไม่ได้ดับไปเลยนะครับมีระบบ รักษาเลนนะครับมีระบบรักษาเลนมีเตือนจุดบอดนะครับเตือนการชนเมื่อถอยพร้อมระบบช่วยเบรกมีเตือนการหลับในนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับราคา ล้านแปดเนาะ ได้ออปชันเยอะขนาดนี้นะครับต้องใช้คำว่าแบบออปชันเกินราคาจริงๆนะครับยังไงก็ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กอบด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กอบขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดกอบต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ